Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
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 to
To you
เอาเป้าหัน
you เอาเปล่า
เป้า
เอาอีก
ว้าว
เอาอีก
ว้าว
อีก
เอา
โอ้ย
เบ้าขึ้นเทิงเทิงนี่เนาะ
อีก อีก
เออ
เอ้ ย
โอ้มันทดสอบปอดท่านเลย
เก่งมาก
ใส่เป็นข้าวโตข้างว่าไป
เออ ตูม
โอ้ปอดไงมันถ่องไงมันปอดไงเนาะ
เอาให้ร้านเนี่ยไว้เลี้ยวเบิ่งจนว่าเรา
โอ้เอาบัดเอาให้หลานแล้วบัดเนี่ยเอา
เปิดฝาออก
เอา
นี่ก็จะเป็นการมอยไว้อะไรให้เด็กหญิง
เอา อันนี้
อะตูม
อันนี้ให้หลา
ไปอะไรให้มึง
ให้หลาคนสวย เอาไปให้ป้าแกะให้ไป
บ่ให้แม่นั่นละ
เอาปั้นกินกินบ่นี่
เอาไปให้แม่สูแกะให้
กิน
กินน้ำแม่ก็ได้
อันนี้จะแกะให้เขาอยู่ยังว่าขาดพิงหอดบุคคลที่หายอยู่เนาะ
เอาเอาเนาเอาไปแกะ
ตูมครับ
เอาว่างแกะไว้ให้มันเลยแกะให้มันเลย
มันสิยองเบิดบ่ยังดอก
<laughs>
เดี๋ยวลูกมันแกะ
ปะที่เอาคลิปนี้ลง YouTube
เดี๋ยวมันแกะให้
เอาปั้นกินปั้นปั้นกินบู
เก่งไปได้ยังไง
ยเจ็บแต่